ทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมมันต่างกันยังไง
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เรียกผิดเรียกถูก
มันมีความต่างด้วยเหรอ
มี
จริงมะเนี่ย
ใช่
พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
โอ้โห ระดับพี่เบิร์ดโอ้โห
<laughs> มันจะกว้างประมาณตั้งแต่ ห้า เมตรถึง หก เมตรขึ้นไป แต่จริงๆก็เรียกว่าแทบได้ไม่แตกต่างจากตัวทาวน์เฮาส์เนาะที่ตัวทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาจะนับเป็นที่ประมาณ
อืมค่ะ ค่ะ
สี่ เมตร หน้าบ้านเนาะกว้าง
อืมนั่นก็คือบ้านแฝด
บ้านแฝดจ้ะ
มันจะมีสองคูหาถูกต้องไหมคะ อันนี้เราจะเสริมนิดนึงแหละ
จริงๆไม่ใช่คูหานะมันคือบ้านเป็นหลัง
บ้านเป็นหลัง
คือบ้านหลัง
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
<laughs> พบกับพวกเราอีกแล้วทีม เอส ที Bird Property เนอะ
ได้แล้ว ใช่แล้วครับ
นินจาค่ะ
พี่เบิร์ดครับ
ค่ะแน่นอนเจอกับพวกเราสองคนเราต้องมี trick ดีๆเกี่ยวกับบ้านมาแชร์กัน
อืม ครับวันนี้เรื่องอะไรเอ่ย
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมมันต่างกันยังไง
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เรียกผิดเรียกถูก
มันมีความต่างด้วยเหรอ
มี
จริงมะเนี่ย
ใช่
พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
โอ้โห ระดับพี่เบิร์ดโอ้โห
<laughs> อ้าวจริงๆครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถกกันดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงระหว่าง
ทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮม
ใช่
เนาะโอเค
มันไม่ได้ต่างกันแค่คำสะกดเท่านั้นนะคะพี่เบิร์ด
จริงไหม มันมีความต่างกันอยู่
<laughs> ม
เหีรอ
ซึ่งเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมใช่ไหมคะ
อืม
ทาวน์เฮาส์เนี่ยมันจะเป็นรูปลักษณะแบบบ้านที่มี
อืม
หนึ่งถึงสาม ชั้นเท่านั้นเป็นบ้านขนาดเล็ก
อ่า
มีพื้นที่การใช้สอยไม่ได้เยอะ
ครับ
เหมาะสำหรับการอยู่แบบครอบครัวเล็กๆมากกว่า
อืมอืม
แต่ว่าในส่วนของทาวน์โฮมเนี่ยทาวน์โฮมจะถ้าเป็นบ้านพักหรือที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะพี่เบิร์ดเขาก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
อืม อืม อืม
หรือบางทีเขาอาจ
คือใหญ่กว่าทาวน์เฮาส์
อ่าใช่ เพราะว่าจะมีเอ่อตั้งแต่หนึ่งชั้นถึงห้าหกชั้นขึ้นไปเลย
อ่า
หรือถ้าแบบเรียกอีกอย่างหนึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอาคารพาณิชย์ไปเลยก็ได้
อืม อืม
อันนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนเขาจะนิยมเรียกทาวน์เฮาส์กันมากกว่า
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีโน้บ้านที่เยอะกว่าสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
แต่ทีเนี้ยพอสมัยเนี้ยเขาก็จะติดปากทาวน์โฮมทาวน์โฮมทาวน์โฮมมากกว่าแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้คนจะชอบพูดเป็นบ้านว่าเป็น
ใช่
home มากกว่าเนาะอ่า
ใช่ ทีเนี้ยพอด้วยความที่มันเป็นทาวน์โฮมมันมีพื้นที่มันมี
ครับ
space เยอะมันมีชั้นหลายชั้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คนส่วนใหญ่ก็เลยมาจะแบ่งมาเป็นเอ่อโฮมออฟฟิศมาทำธุรกิจเช่นร้านค้าหรืออะไรต่างๆเยอะขึ้นเพราะว่านอกจากว่ามันจะเป็นที่อยู่อาศัยของเราแล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมอืม
เราก็จะไม่ต้องไปเสียเอ่อเป็นค่าพื้นที่เนาะในการทำกิจการต่างๆ
อืม อืมอืม
เออมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ save cost คนไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่
ใช่
นะครับอ่า
อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างทาวน์เฮาส์แล้วก็ทาวน์โฮม
อ่า
แต่ทีเนี้ยสงสัยเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเลือกซื้อระหว่างทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮม
อืม ครับ
ให้เข้ากับการใช้ ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยหนูอยากได้คำแนะนำจากพี่เบิร์ตเนาะ
อืม อืม จริงๆ อย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้ก็แทบจะตอบคำถามนี้ได้อยู่แล้วเนาะว่าทาวน์โฮมมันจะเป็นขนาดใหญ่หน่อยมีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าหน่อยจริงๆก็แบ่งตามจำนวนชั้นหรือจำนวนหน้ากว้างก็ได้นะครับตัวทาวน์โฮมเนี่ยมันจะกว้างประมาณตั้งแต่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ห้า เมตรถึง หก เมตรขึ้นไปแต่จริงๆก็เรียกว่าแทบได้ไม่แตกต่างจากตัวทาวน์เฮาส์เนาะที่ตัวทาวน์เฮาส์เนี่ยเขาจะนับเป็นที่ประมาณ
อืมค่ะ ค่ะ
สี่ เมตร หน้าบ้านเนาะกว้าง
อื
สี่เมตร
ม
ซึ่งถือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่ไซส์เล็กสุดละ
ค่ะ
สี่ เมตร ถ้าต่ำกว่าสี่
ค่ะ
เมตรนี่รถรถจะเข้าไม่ค่อยได้ละนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
สี่ เมตรขึ้นไป
อืม
ทีนี้ถามว่าแบบไหนจริงๆต้องแบ่งไหมต้องจริงๆก็แทบจะไม่ต้องแบ่งหรอกเพราะว่า
อืม
ทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมจริงๆก็แทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ถ้าเรามองด้วย
ใช่ มองมองด้วยคน
ใช่ทีนี้มันอยู่ที่จำนวนชั้นมากกว่าว่าเราต้องการพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่เรามีจำนวนต้องการห้อง
ตาเปล่าหรือคนทั่วไป ค่ะ สมาชิกเท่าไหร่อืม
ใช่เพราะว่าถ้าสองชั้นเองเนี่ยโดยปกติแล้วทาวน์เฮาส์สองชั้นมันก็จะได้แค่ประมาณสองห้องนอนใช่ไหมครับถ้าเราต้องการห้อง
ค่ะ อืม
มากกว่านี้เพราะเดี๋ยวนี้เราทำงานที่บ้านเนี่ยมันห้องมันไม่ได้มีแค่ห้องนอนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ห้องทำงานก็ต้องมีหรือห้องบางคนถ่ายงานขายของออนไลน์ที่บ้านก็ต้องมีห้องสตูดิโอ
สต็อกของก็ต้องมีห้องเก็บของอืม
ใช่ ใช่หรือบางคนก็ทำงานต้องใช้สมาธิก็ต้องมีห้องทำงานแยกอีกใช่ไหมบางคนเลี้ยงสัตว์อีกมีห้องหมาห้องแมวโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ประมาณสามชั้นสี่ชั้นขึ้นไปก็อยู่ที่ว่าเรามีความต้องการและงบประมาณเท่าไหร่
ค่ะ อืม อืมทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าเราจะเลือกเอ่อทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมนะพี่มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของเราด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเช่นเราไม่ได้ทำธุรกิจเราไม่ได้ค้าขายหรือเราไม่ได้แบบมีกิจการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเป็นทาวน์เฮาส์
จ้ะ ใช่ อืม อืม อืมขนาดเล็ก
ที่มีขนาดพื้นที่พอใช้สอยได้แบบอยู่กันครอบครัวเล็กๆเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้มีกิจการอะไรส่วนใหญ่เราจะใช้ชีวิตกันอยู่ข้างนอกมากกว่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ อ่า อืม ใช่ก็ไปทำงานข้างนอกเนาะอันนี้หมายถึงว่าเราออกไปทำงานข้างนอก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราค่อยกลับมาอยู่บ้าน
ใช
อ่าก็เป็นแค่พื้นที่พักผ่อนอ่าบ้านก็คือแค่ที่พักผ่อนกับคนที่เรารู้ใจถูกไหม
่ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นทาวน์โฮมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเอ่อส่วนใหญ่คนที่เลือกเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบมีกิจการมีธุรกิจส่วนตัวมีค้าขายบลาบลาบลาเยอะแยะมากมายอันนั้นเขาก็จะเลือกพื้นที่ที่มันเยอะอยู่แล้ว
อืม อืม อ่า
อันนั้นก็คือไลฟ์สไตล์ของใครของมันเนาะอืม
ครับครับแต่จริงๆถามว่าทาวน์เฮาส์เดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่ค่อยมีคนเรียกนะ ถึงแม้เราจะแบ่งประเภทของทาวน์เฮาส์เป็นแบบสองคูอ่าหนึ่งคูหาใช่ไหมอ่าหน้ากว้างสี่เมตรสองชั้นเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ขนาดเล็กถ้าขนาดใหญ่หน่อยเราเรียกทาวน์โฮมแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นขนาดเล็กก็ตามคนสมัยนี้เราก็ชอบชอบเรียกมันว่าทาวน์โฮมอยู่ดีแหละไม่ค่อยแบ่งแยกหรอกเพราะเราเข้าใจเรารู้สึกว่าคำว่า
ค่ะใช่ ค่ะ อืม
home มันดูเป็นความอบอุ่นมากกว่าแค่ตัวบ้านอะเนาะ
อืม ทีเนี้ยด้วยความที่ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมไปแล้วเนาะอันเนี้ยเราจะคลิปเนี้ยเราเราจะพูดถึงทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแต่ทีเนี้ยมันจะมีอยู่ลักษณะบ้านแบบหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ที่คล้ายๆนั่นก็คือบ้านแฝด
อืม บ้านแฝดจ้ะ
มันจะมีสองคูหาถูกต้องไหมคะอันนี้เราจะเสริมนิดนึงแหละ
จริงๆไม่ใช่คูหานะมันคือบ้านเป็นหลัง
บ้านเป็นหลัง
คือบ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่แต่แต่เราแบ่งแยกออกมาเป็นสอง
แต่กำแพงติดกันอย่างนี้เหรอ อ๋อ
เป็นบ้านแฝดคู่กันอ่าเหมือนกับตัวติดกันแต่จริงๆมันเป็นบ้านที่หลังหลังเป็นหลังออกมาเป็นหลังหนึ่งครับมันจะแตกต่างจากพวกทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม
อืม ค่ะ อ๋ออืมอืมอันนี้หนูก็เข้าใจว่ามันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่
อ่า อ่า ไม่ใช่ก็จริงๆถามว่าก็คือบ้านที่ติดกันแต่มันติดกันแค่สองหลังไง
อืม อืมซ้ายกับขวาเฉยๆใช่ไหม
อ่าแต่มัน ใช่มันดูเป็นบ้านเป็นหลังมากกว่าเพราะมันมีพื้นที่อ่าส่วนของ outdoor ที่ชัดเจนกว่าทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม
อืม
ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมส่วนใหญ่มันจะติดกันทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็หลังบ้านซึ่งมันทำให้พื้นที่นอกบ้าน outdoor เนี่ย area ไม่ค่อยมีเยอะนะครับแต่บ้านแฝดมันคือดูเป็นบ้านแหละแต่ว่ามันแค่แบ่งพื้นที่
ค่ะ
outdoor ออกมาเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
อื
แล้วก็แบ่งการหารสองกันเรียกว่าเป็นก้ำกึ่งระหว่างทาวน์โฮมที่กำลังจะขึ้นไปอยู่บ้านเดี่ยวอ่าเพราะบ้านเดี่ยวมันคือบ้านที่ตัวบ้านเองไม่ได้ติดกับใครเราติดกันด้วยรั้วเพราะฉะนั้นเราจะมีพื้นที่
ม ค่ะ อืม อืม
area นอกบ้านรอบบ้านอยู่นะครับอันนั้นก็เลยเรียกบ้านเดี่ยวเนาะ
อื มค่ะ อืมโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆนะคะจริงๆอ่ะเราจะโฟกัสแค่ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแต่เนื่องจากว่ามันเป็นรูปแบบบ้าน
อืม ใช่ อืม
ซึ่งมันมีความใกล้เคียงเราก็เลยจะให้ทุกคนอ่ะเห็นภาพว่าโอเคบ้านเดี่ยวเป็นอย่างนี้บ้านแฝดมีลักษณะอย่างนี้เนาะโอเคค่ะวันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆที่แบบว่าไม่ยาวมากแต่ก็น่าจะเอ่อทำให้ทุกคนไม่สับสนและเอ๊ะทาวน์เฮาส์กับทาวน์โฮมมันต่างกันยังไงใช่
ครับ ใช่ ใช่ อืม ครับ ได้เรียกยังไงเนาะรวมถึงบ้านแฝดบ้านเดี่ยวเป็นยังไงแล้วเราจะเลือกบ้านแบบไหนถ้าเราจะซื้อบ้านหลังแรกเราควรจะทำยังไงอ่าเลือกประเภทแบบไหนดีที่เราชอบเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะทีนี้รอบหน้าคลิปหน้าต่อต่อไปเราจะพาไปรู้ทริคอะไรติดตามกันได้นะคะ
อืม ครับเรื่องไหนเกี่ยวกับบ้านที่คุณคิดว่าทำไม่ได้แต่เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา ST Bert Property ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ